รถแห่ว่าซั่น
มัม
หักให้จักผักสี่ผักบ่ สี่ผักใหญ่ เราเมื่อต้ม จะมาลบบัดหนึ่งบัดเดียวยายแป
กินเบิดแล้วแม่งขี้ให้นะ
โอ้ยอย่าเปิดกล้อง ก้อนนี่ก็บ่เวียน เวียนแล้ว
สบายดีพี่น้อง
กูอยากให้มันอยู่มันโดนปลาเขา
อย่าเฮ็ด
เอ้าบาดนี่ จริงจังบ่เนาะ
มันมาไอ้2-3คืน
ลงมาบ่ได้หยุด
ให้มันบ่ได้
จับ
มีลูกมีเมีย
จับปืนลงมาเลยปะนี่
แบบนี้ก็ไข่ดุแบบนี้ก็ดี
ว้าว
อันค่ายก่อย
เด้อ
เออ
กูเอาปืน
เออ
มึงจะปืนบ่ได้
ยังบ่พร้อมเปิดโตพี่น้องล่าสุดพี่น้องน้องซีผ้าว่าที่ลูกเคยยายแป ออกมาสวนพี่น้องเฉพาะมาเว้นนี่ยินดีแม่ว่า
บ่มุน
เพิ่นโทรไปหามาคุงว่าซั่น มาตามสู่นี่กินน่ะ
เออ <laughs> เอาบัดได้ก็เอาออกมากะสุก
ตู้มเลยดอกตู้มเลยแม่
สุกอะไรติ
บ่ได้เหิมครับ
สิกินนี่เออแล้วก็ตามกินข้าวกินน้ำแล้วบ่แล้วก็เมื่อบ่
เออ พากันนั่นไปหาปลา
มันไม่พอ
ไปหาได้ใช่น่ะ
นี่น้องแหละ
น้องตัวใดน่ะ
น้องเฮาแหละ
ยิ่งด่า
น้องอยู่ผู้อยู่บ้านผู้ เออ
เพิ่นมาถามแล้ว ถามแต่ว่านี่
ถามนี่
เออบ่เมื่อย
ถามว่าได้บ่เนี่ย
ไปตั้งไป
โอ้ยบาทนี่ ยายแปรเอ้ย มาม่วนมาปูบ่อนนอนแล้วผมมานอนสักอยู่ดาวดาวอยู่
นะครับ
ซุ่มสิว่าได้ฮะ
ฮัลโหล
อย่าพาน้องเขามัมน้องสิเห็ดน้ำทั้งนั้นน่ะ
เขาเลยใจน้องเห็นเด้อ
ถ้าว่าให้โทรบอกโคตรปักสลีน่ะ
ไปยัง
ม่วนวะลูกหลา
นี่นะช่วย
เฮ้อ
ให้โทรบอกว่าใส่สิมาโฮด
อืม
ตอนนี้อัดก่อน เป็นมา อันไม่ดีก็ไม่ต้องถวยต้องบวก
อืมล้างน้องเล่นข้าวสารเด้อเล่นนะเล่นอย่าพาน้องดูดเครื่องดูดของพานอนเล่นฉากกระดืดอยู่ในฮะ
มีชื่อกัน เขาเป็นหมา เป็นเย็นไม่ชื่อกันเย็น
แน่นอนลองงองอยู่
ว่าพังไปเบิ่งจะก่อน
โอ้ย เออพังไปเบิ่งซะก่อน
หมาสิเขาไปเลยอย่าเฮ็ด
ให้มันหมุนรถบ่เป็นหยังดอก อัดคือแน่นะไม่ออกแล้วฮะ สุดพี่น้องเอ้ยน้องสีผ่าน ผู้บ่าวมาหายายแปรมากินข้าวกินน้ำนำกันพี่น้องเฮาเห็นแต่เพิ่นโทรไปหามาหุงมาเคยพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้เพิ่นสิมาตำกับยายแปร มาแล้วแหละเพราะว่ามื้ออื่นกูจะสิเมื่อใหม่เด้อว่าซั่น มึงสิมากับไผ มากับอันผู้บ่าวพู้นน่ะโอ้ ผัดผ้ามาลีพี่น้องหน้าตาก็จบเจืออยู่แต่ว่า ยังบ่พร้อมเปิดเผยโฉมหน้าเนาะพี่น้อง คนก็เบิ่งก็จบเจืออยู่
อย่าเห็น
เอาให้ชัดเจนจั่งสิเปิดเผยพี่น้องให้ เลาขึ้นมาอีกซะก่อนเนาะ ให้เลามาหาอีกซะก่อน
น้องมานอนเย็นช่วย
เออมันนอนโลดเล่นกับน้องอยู่หั้นแหละ
ร้านพ่อใหญ่
หักมักสาลี่ให้มาต้มนำ ก็ให้เขาจริงจังกับอีสีกับพ่อหั้นนะ บ่ได้ขอหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย มาอยู่สวนมักสาลี่สวนมักโม่พี่น้องเอ้ย ผัดเมื่อผัดสิได้ลูกเขยซะบ่ยายแปนี่
มันหัว
ฮักกะสินี่แหละพี่น้อง มันพามาเป็นโตเป็นตน มารอเบิ่งรอลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย
น้ำตาล นกเป็ดเด้อมึง นกเป็ด
อย่าเฮ็ดกะกัน
แต่นกเป็ดเลยเนาะ น้องปะ นอนนอนแกะอ่อนน่ะนาติ นาตินาติอ่ะนะนาติวิทยุ แกะอ่อน
ยายแปก็ยิ้มแล้วนั่นยิ้มในใจหุ่มหุ่มอยู่แล้วเนาะลูกสาวผ่าน ว่าที่ลูกเขยออกมาหา เจ้าว่าสิมีข่าวดีสักกะบ่จักพี่น้อง
ข่าวดีค่ะ
อ้าว ก็ข่าวดีแต่ว่าจักหน่อยผัดวัน เดี๋ยวเขาหักกันแท้ก็มันก็ได้ห้องได้คอกันแต่ว่ายายอันนี้ ก็ข่าวดีแต่ว่าน่ะได้ลูกเขย ซอยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ดีแหละคันอีซีเป็นผังเป็นผา เว้าเผื่อเมียนพี่น้องเอ้ย ก็รอลุ้นรอเบิ่งไปนำกันว่าสิเป็นแนวใด
ไข่ต้มไข่มัม
คันจริงจังจริงใจจักหน่อยก็ได้เปิดโฉมหน้าให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแหละพี่น้อง ได้ยินว่า
เล็บ
โพดมักสลีแหละให้บอกเลาสิขึ้นมาหดซอยว่าซั่นพี่น้อง ก็ดีแหล้วเนาะมีผู้มาหดมักสลีซอยพี่น้องเอ้ยมันก็บอกไวปานหยังโลดแหล้วเนาะมื้อหด
ตัวนี้ก็ได้หักได้ตุ้ยนี่ ก็หักอะไรนี่
หักหากมันมักสลีน่ะมันสิบ่ได้หักคุหน่วยมันสิได้เลือกหัก โต โตแก่โตบ่แก่สองไร่น่ะกะ
นี่แหละทยอยทยอยขายดำเนาะ
อืม เฮาก็ดีใจคือกันพี่น้อง ขอเพียงว่าเขาจริงใจกับโพสีหั้นนะพี่น้องเอ้ย พอสิได้เป็นหลักปักเป็นฐานแหน่
ปืนฮักไปจะถอยหน่อย
ชูเป็นหยังก็ได้นะ นี่แหละเนาะพี่น้อง คันจริงใจมันก็ต้องกล้ามาพบหน้า ไปแวะในเฮือนเฮานั่นแหละพี่น้อง อันนี้ก็ดี ไปเอาน้ำตาลเขาไปแวะในเฮือนเฮาแหละ เอาน้ำตาลไปเฮ็ดหยังก็ยายแป เออ เอาน้ำตาลไปให้อีแม่ ไปแวะเอาน้ำตาลในเฮือนพี่น้อง ก็เลยเฮาก็ตั้งใจว่าสิออกมาสวน ก็เลยออกมาพี่น้องเอ้ย จริงใจต่อกันอาจสิมีข่าวดีได้พี่น้องเอ้ยงานนี่ คันว่าฮักว่ามักกันแท้ก็ว่าพื้นหั้นนะพี่น้อง
ช่วย
หือ
ไข่ต้มไข่ดาว น้องนอนไข่ต้มไข่ดาวนอน
ไม่ใช่ มาหมักบ่อนนอนนั่น จ๊ะ อัดหน้าอีกเลย จ๊ะ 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 ไปสิเหี่ยวใส่บ่นอนพอเฒ่าซะ
เที่ยวตรงนี้
จ้า ม่วนบ่ลูก
ฮันดมก่อนน้องเมนอยู่
ร้อยม่วนบ่นอนนี่บ่
น้องเมนน้องเหี่ยวมาแต่เฮือน วิ่ง
โอ้ยลูกเอ้ย
ม่วนและบิน อยู่เฮ็ดวิทยุอยู่จังไหนก็เพ่ดอก
ขี้ขยุไม่ใหญ่แป้น่ะ จ้าเอมันเห็ดหนังเหรอ
โอ้ยโอ้ย
จ้า จ้า
เอามือให้แม่
แบบนี้ก็ยังไข่ออกมากับพ่อยังเอาออกอยู่นี่นอนละม่อมละหม่อมแน่นี่
คันน่ะบอกครั้งเวียนก็บ่นอนจับ
อืม
ครั้งเวียนจับ เป็นอะไร
มีเรื่องให้รุ่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมีเรื่องให้รุ่นอีกแล้ว เฮาแห่งกะรุ่นกลัวพี่น้องอีกผู้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย รุ่นมันสิเป็นจังได
กินเบิดแล้วแม่สิให้นะ
หือ
เช้าเลยแล้วเมื่อ
กินเบิดตะวันนี่แหละตัวนั้นเฮาอันเอาข้าวแช่แข็งเมียนตัวน่ะ
อันนั้นมันได้ทั้งหมดหัวบ่
อืมจะแช่นี่ใช่เกาะ
อันนั้นนะ
ยังอยู่
ยังหันแล้ว
ยังหลายบ่
เออเช้ายังไง
มาขอนี่ใช่จะบอกนะ
นี่นะ
อุ้ยป่นยาย ป่น
จะพ่นบ่
อืม โพซีกับอันผู้บ่าวเพิ่นน่าไปหานี่นะ เออ
ผู้ว่าฉันได้แล้วบ่อัน เอามาให้กินแน่
อืม จะแบ่งไว้แล้วนี่
ยัง
โพซีกับผู้บ่าวไปหาพี่น้อง เออ
ทอดไข่ตั้งหูมาเล่น
เออ ทอดไข่ตำมะคุง สู่ว่าที่ลูกเคยกินไผเฮ็ดบัดนี้อีซีหรือเจ้า อืม
ไผเฮ็ดเนี่ยบ่ น่าสวยเขาบ่
เออน่าสวยเขานะ
ปลาที่ตรง น่าสวยแต่ก็เป็นไม้เก็บมายังเห็นเป็นเนาะ
ว้ายของแท้หั้งบ่จักบ่
มาก่อนมาในไหนข้างหน้าว้า
ดีว่ามือมือหนึ่งพอดีว่าซะ
บ่เสือกับบ่เรือ อันบ่เห็นกับกูก็ฮู้
เขาเปิดโรงงานเขาเปิดทาง
อืม
คนน่ะก็หลายสมควรอยู่แจกไหม
น้องมานอนอยู่
เขาแจกรถแห่มาคักแน่
อืม
น้องนอนอีกเลย
อืม
ยังเป็นหนี้อยู่60,000 อุ่นก็เย็น
ช่วยบ้างแน่อยากให้ช่วยหยอก
เออ มันอยู่ในชุ่มเนาะ เมื่อไรเฮ็ดชุ่มให้มันเด้อ
อืม
เด็ดสู้ไหมมันคือ แต่ โอ้ยขี้ลงกับบ่ลงมากันนี่ก็โอ้ย เป็นลิงเห็ดหัวอยู่เห็นตาหามโปหรือปก แค่นั้นแหละ โปกปุกเขาใหญ่นี่ใหญ่จำใหญ่จำอยู่ก็ อย่าเฮ็ด VS ของกู VS ของจริง
เรียบร้อยพี่น้องสวยเขา
น้าแม่ น้าแม่ช่วยเอ้ยมาเบิ่งน้องหมูเด้งแม่น้องหมูเด้งอยากให้หยอก
ออกมาบ่ลูกเราอยากออกแล้ว หึ
เดี๋ยวนี่ไง บอกมา
อ่ะแบ่งเอายายปลานะฮะสิได้เข้าเมื่อแหละ ก็จักว่าบุญที่มี โอ้ยเจ็บท้องก็สิอยากเข้าเมื่อนี่กะ
เนี่ยต้มป่นกินแรงเลยเนาะ
อืม ต้มป่นก็ย่านทั้งยายเขียวผู้อยู่มากินน้ำนี่ ยายเขียวให้เตรียมปีมาไว้อยากกินนั่นป่นเขียดป่นพี่ช้างยังบ่มีเขียดป่นให้เรา
ไม่เอาปลาเอาปลาเค็งหน่อย
อืม
จากกันมันจังมัน
อืม เช็ดในหมูกน้องนะ เอาเสือน้องเช็ดนะ
ว้ายน้ำบ่ไหลเอาโอติ
แบกปลากันเมื่อป่นพี่น้อง
ใช่รถใช่รถ
ไปลูกปะเมื่อไปลูกปะไปนี่ปะ ได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเจ็บท้อง สามีเด้อจ้า
อันนั้นอ่ะ